สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 ในวิชาภาษาไทย โดยครูธนพร ดวงพรกชกร หรือว่าครูแกะนะคะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนสระในภาษาไทยไป ซึ่งได้แก่ 1 นะคะ สระคงรูปนะคะ 2 สระลดรูป ส่วนวันนี้ตามคำสัญญานะคะ เราจะมาเรียนสระเปลี่ยนรูปกันนะคะ ซึ่งสระเปลี่ยนรูป ได้แก่ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ มันเปลี่ยนรูปอย่างไรนะคะ แต่เรามาดูก่อนนะคะว่าสระเปลี่ยนรูปมันคืออะไร สระเปลี่ยนรูปก็คือสระที่ประสมกับพยัญชนะ และมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นค่ะ เริ่มด้วยสระอะนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นอะไร คุณครูยกตัวอย่างกออะดอกัดนะคะกอไก่บวกผสมกับสระอะเป็นกออะกะอ้าวบวกด้วยตัวสะกดนะคะ เอาดอเป็นตัวสะกดนี่ แต่เราไม่เขียนกัดแบบนี้ค่ะ เราเปลี่ยนสระอะเป็นรูปไม้หันอากาศ จะได้คำนี้ค่ะ เป็นกออะดอกัด นักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดสระอะมีงอเป็นตัวสะกดจะเป็นเช่นไร ในที่นี้คือขอไข่นะคะ ขอบวกสระอะนะคะ เป็นขออะคะ เมื่อมีงอสะกดคืององูสะกดลงไป เป็นยังไงคะมาสระอะเป็นยังไง เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ จะได้เป็นขออะงอขัง ดังนี้ค่ะ อย่างนี้เราเรียกว่าสระเปลี่ยนรูป มันเปลี่ยนจากสระอะเป็นไม้หันอากาศ มันไม่ได้ลดรูปหรือว่ามันหายไปไหนนะคะ เราเลยเรียกคำว่า ขังนี้เป็นสระเปลี่ยนรูปนะคะ ต่อไปสระเอะ เมื่อมีดอเป็นตัวสะกดนะคะ ครูยกตัวอย่างคำว่าเป็ด ปอ ปอปานะคะ บวกสระเอะนะคะ ก็เป็นตอนแรกเขียนอย่างนี้ค่ะ ปอเอะเปะ แต่ไม่มีดูมีแต่เมื่อดอมาเป็นตัวสะกด เป็นยังไงคะ เราไม่เขียนเป็ดอย่างนี้ค่ะ เราแปลงรูปเลย เราเปลี่ยนมันเลย เราแปลงร่างมันเลยค่ะ แปลงร่างมันเป็นไม้ไต่คูนะคะ ก็คือสระอะนี้ เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูเขียนได้เช่นนี้นะคะ หรือครูยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะหอเอเฮนะคะหอเอเฮเขียนอย่างนี้นะคะ พอครู เติมนอหนูลงไป หอเอะนอเห็น เราไม่เขียนแบบนี้นะคะ เห็น เราเขียนทำไมคะ แปลงรูปเลย เป็น ไม้ไต่คู อ่านว่าเห็นนะคะ ส่วนสระเอะเมื่อมีมอสะกดนะคะ จะเป็นเช่นไรก็คืออเอะมอเอ็มค่ะ เขียนอย่างนี้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ ไม้ไต่คูนี้ เอ้ยสระนี้ เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูค่ะ นักเรียนเริ่มเข้าใจกันแล้ว ต่อไปเรามาดูสระแอะนะคะ สระแอะเมื่อมีงอเป็นตัวสะกด ครูยกตัวอย่างคำว่าแข็งนะคะ พยัญชนะต้นคือขอไข่ บวกสระแอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ตอนแรกก็เป็นยังไงคะ แข็งอย่างนี้แขะขอแอะแขะก่อน ขอแอะแขะ ขอแอะแขะ เมื่อมีงอสะกด เติมงอสะกดลงไป เป็นยังไงคะ รูปสระอะตรงนี้ เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูได้คำนี้ค่ะ มันเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ต่อไปคำต่อไปที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ คือสระแอะเมื่อมีกอเป็นตัวสะกด คือคำว่าแพ็คนะคะแพ็ค พอแอะกอแพ็ค คำนี้นักเรียนเริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะ ว่าแพ็คเขียนแบบนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้ไต่ คูนะคะ เด็กๆคงจะพอทราบกันแล้วนะคะ อีกคำหนึ่งครูเอากอเป็นตัวสะกดนะคะสระแอะเมื่อมีกอเป็นตัวสะกดนะคะ ชอช้างบวกสระแอะและมีตัวสะกดคือแม่ กกหรือกอไก่นี้ก็จะได้คำว่าแช็ค คือไฟแช็คเขียนอย่างนี้นะคะ ค่ะต่อไปสระเออมั่งนะคะสระเออเมื่อมีดอเป็นตัวสะกดจะเปลี่ยนไม้หันอากาศ จะเปลี่ยนสระอะ เป็นสระอิเป็นรูปอินะคะอ้าวอย่างเช่นกอไก่ บวกสระเออ ตอนแรกเขียนเกออย่างนี้ก่อน กอเออเกอเขียนอย่างนี้ก่อนนะคะเมื่อมีตัวดอเด็กมาเป็นตัวสะกด ทำไมคะ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ เป็นเอออย่างนี้นะคะนักเรียนค่ะ เป็นรูปอย่างนี้นะคะเอออย่างนี้นะคะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่มันสระเออนะคะ เปลี่ยนเป็นสระอิแทนนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนกลายเป็นสระอิก็จะได้คำว่าเกิดแบบนี้ค่ะกอเออดอ เกิด ครูไม่ได้ตรวจสอบหน้านี้ขออภัยนะคะต้องสระเออค่ะ ต่อไป อันนี้นะคะสระเออเมื่อมีนอเป็นตัวสะกดนะคะ กอเออนอเกินนะคะเปลี่ยนไปเติมนอหนูเป็นสระอิแทนเกิน นะคะหรือคำว่า เขิน ขอเออ ขอเออเขอเขินนอเขินเปลี่ยนอะไรคะเปลี่ยนตัวนี้เป็นสระอิแบบนี้ นะคะ สระเออนะคะเมื่อมีดอเป็นตัวสะกดนะคะคือจอเออดอเจิดเปลี่ยนเป็นสระอิเช่นนี้นะคะนักเรียนดูเอาไว้นักเรียนจะได้ทำงานให้ครูได้ถูกต้องนะคะ ส่วน ในวันนี้ครูก็ได้สอนเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปไป ครบทั้ง4สระแล้วนะคะก็ได้แก่พวกอะไรบ้างคะ สระอะนะคะ เปลี่ยนจากอะเป็นไม้หันอากาศ สระเอะ นะคะ สระเอะเช่นคำว่าเจ็บนะคะก็เปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่ คู สระแอะนะคะ ก็เปลี่ยนจากสระอะนะคะ เป็น เช่นคำว่า แอะนะคะ เช่นคำว่า แม็ก เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู เช่นมอแอะกอแม็กมีกอเป็นตัวสะกดเป็นไม้แต่คูนะคะแม็กนะคะ ส่วนใหญ่คำที่มีไม้แต่คูจะเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือสระเออเปลี่ยนออ่างเป็นสระอิ เช่นคำว่าเกิดกอเออดอเกิดเปลี่ยนออ่างเป็นสระอินะคะ อ่ะส่วนภาระงานหรืองานที่นักเรียนจะได้ทำในวันนี้นะคะ ในวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัด 4 ข้อ ข้อ 1 เขียนคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปนะคะ จากสระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด 10 คำ เช่นคำว่า กัด ชัด ขัง มัก นะคะ ง่ายๆนะคะ ข้อ 2 นะคะ เขียนคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปสระเอะมา 10 คำ สระเอะก็คือจะเป็นไม้เตะคูนะคะ เช่นคำว่า เจ็บ เห็ด เม็ด เช็ด นะคะ ต่อไป ข้อ 3 เขียนคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปสระแอะ มา 10 คำ สระแอะก็คือเปลี่ยนจาก ตัว สระอะเนี่ยเป็น แอะเป็นแม็ก นะคะ เช่นมอแอะกอแม็ก นะคะ ต่อไปข้อ 4 เขียนคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปสระเออนะคะ เราเปลี่ยนตรงออ่างเป็นสระอิ นะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไร กอเออดอเกิด มอเออดอเมิด หอเออดอเหิด นะคะ ปลออย่าลืมเขียนวันที่ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เขียนให้สวยงาม ลายมือเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ลอกโจทย์ แล้วก็ตอบคำถาม ทำลักษณะเดียวกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องสระคงรูปกับสระลดรูปนะคะ ลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถาม ต่อไปสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีกัน นะคะ ในบทที่ 1 เรื่อง ปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ค่ะ